ผมชื่อชั้นนามสกุลแย้มขยายอายุเก้าสิบถือว่าเก้าสิบเอ็ดปีเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายผ่าตัดเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนาสี่เก้าเนี่ยเราเริ่มตกใจตัวเองเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
แล้วหมอที่ผ่าตัดว่าผมจะอยู่ได้แค่หนึ่งปี พอได้สิบสามเดือนผมก็ไม่ได้ใช้ยาที่คุณหมอให้จากโรงพยาบาลเพราะว่ามันพอ
ครับ
มัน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 หมดแรงหมดแรงเลยหยุดกินแล้วก็นึกถึงกัญชาเมื่อสมัยอดีต เพราะผมเกิดก่อนสงครามญี่ปุ่นเมื่อสมัยนั้นตามชาวบ้านบางระจันหรือว่าสิงห์บุรีเนี่ย เอ่อเขาจะใช้กัญชาเนี่ยแก้ปวดเอวปวดหลังเป็นสมัยสมุนไพรดั้งเดิมเพราะตอนนั้นกัญชายังไม่ปนเปื้อนกัญชายังไม่มีโลหะหนัก
ครับ
เลยก็ใช้ต้มกัญชามาจนกระทั่งมาเจอ ลุงตู้ ที่เอ่ยถึงท่านต้องขอโทษแล้วก็อาจารย์เดชาแล้วล่าสุดมาเจออาจารย์อาจารย์หมอแก้มหอม
ครับ
เลยก็ใช้ของหมอแก้มมาจากวันนั้นถึงวันเนี้ยอยู่ถึงสิบเก้าปีย่างเข้าปีที่ยี่สิบแล้วครับ
ครับ จากที่เขาบอกว่าอยู่ได้แค่ หนึ่งปีโอ้โฮ
ปีเดียวครับ
อยู่มาจนถึงปี หกเจ็ด นี่เลยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ยืนยันได้ไม่ใช่อวยไม่ต้องเข้าข้าง
ครับ ตอนนี้อายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่เลยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบเดินเหินได้ตามปกติเลยนะครับ
มาไม่ต้องมีคนประคอง
อืม เก่งมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณคุณชั้นด้วยนะครับที่มาแบ่งปันความรู้เป็นวิทยาทานแก่ลูกไข้ท่านอื่นเงี้ยครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ เช่นกันครับก็ขอให้ไปเผยแพร่ให้ให้ลูกใครเนี่ยได้รับผลประโยชน์เต็มที่นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบ
อนุโมทนาครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ